สวัสดีครับ ผมนายอิศราคุณากรพันธ์ มาจากพรรค โอ้โห ลำเพยเบอร์หนึ่งครับผม เหตุผลที่ผมมาสมัครประธานก็เพราะว่าผมตั้งใจที่จะพัฒนาโรงเรียนให้ดียิ่งขึ้น สร้างความสนุกให้กับน้องๆ ไม่ให้น้องๆเครียดจนเกินไป ถึงเราจะดูไม่จริงจัง แต่เรามาอย่างจริงใจครับผม นโยบายของพรรคเราข้อที่หนึ่งก็คือ การให้ความรู้แก่น้องๆทุกๆอาทิตย์ครับผม ส่วนข้อที่สองก็คือ มีอุปกรณ์การกีฬาให้ยืม ส่วนข้อที่สาม นโยบายทำตามน้องขอ ส่วนข้อที่สี่ทำความสะอาดรอบโรงเรียนทุกๆอาทิตย์ครับ ไม่รู้ครับเขาให้ขึ้นมาก็ขึ้น ข้อดีของพรรคเราก็คือ การสร้างความสนุกให้กับน้องๆ แล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆได้ครับ ทุกเรื่องเลยครับ ยกเว้นเรื่องเงินแล้วกันครับ สิ่งที่ผมจะฝากถึงพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ชาวแม่ลำเพยทุกคนนะฮะ ก็คือการใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับผม ใช้สิทธิ์ของคุณให้เป็นประโยชน์ ไม่ว่าคุณจะกาเบอร์ไหน ขอแค่คุณมีความสุขก็พอครับ จากไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ แต่ถ้ากาเบอร์หนึ่งก็ดีนะครับ
ใจไปเลยคนดีอยู่ number one number one number one
ก็เธอคือ number one number one number one
ก็เธอคือ number one number one number one.
ก็เธอคือ